ตื่นมาแต่เช้านะครับ วันนี้ก็มี Windows 11 นะครับ 24H2 นะครับปล่อยออกมาเรียบร้อยนะครับ ในเว็บ Microsoft ตัวนี้คือรุ่น Main Release นะครับ Main Release สำหรับผู้ใช้ทั่วไปแล้วก็ทุกๆคนนะครับ แล้วก็ใครที่อัปเกรด Windows แล้วนะครับ ก็จะเจอนี่นะครับ เจอตัวนี้ Windows ได้ทำการอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าของใครยังไม่อัปเกรดนะครับ ก็มาคลิกที่ Windows Update นะครับ เข้าไปที่ Setting หน้า Setting นะครับ ไป Setting แล้วก็เลือก Windows Update นะครับ จากนั้นตรงคำว่า Get ตัวนี้นะครับนี่นะ ให้เปิดแล้วก็เช็คอัปเดตนะครับ มันก็จะมา แต่ถ้าไม่มาก็รอคิวนะครับ ถ้ายังไม่มารอคิวอัปเกรดมันจะขึ้นมาให้ภายหลังนะครับ แต่ถ้าใครใจร้อนก็สามารถที่จะไปโหลดเอาไฟล์นะครับ ในเว็บ Microsoft มาอัปเกรดได้เลยนะครับ มันเป็นตัวเดียวกันนะครับ ก็คือเข้าเว็บ Microsoft ดาวน์โหลด Windows 11 ปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนรุ่นแล้วครับ เป็น 24H2 เรียบร้อยนะครับ ก็ทำการโหลดไฟล์นี้นะครับ ออกมาแตกไฟล์แล้วก็เปิดอัปเกรดได้เลยนะครับ เดี๋ยววิธีการจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าใครไม่รีบก็ไปที่ Windows Update ตามที่ผมว่านะครับ ตัวนี้คือรุ่นจริงนะครับ ปล่อยออกมาเรียบร้อยครับ 24H2 นะครับ